Tower Tactic Game Sea Salt and Paper ทะเลเกลือและเรือพับบอร์ดเกมที่จะพาคุณไปสู่โลกของทะเลกระดาษพับ เกมนี้เล่นได้ 2-4 คน ใช้เวลา 30 นาที เหมาะกับผู้ที่อายุ 8 ปีขึ้นไป เกมนี้จะเล่นเป็นรอบไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีผู้ชนะด้วยคะแนนตามที่กำหนดไว้ 1. เตรียมการสรุปกฎให้พร้อม 2. สับกองการ์ดวางไว้ในจุดที่สะดวก 3. จั่วการ์ด2ใบ วางไว้ข้างกองจั่ว เป็นกองทิ้ง2กอง 4. สุ่มเลือกผู้เล่นคนแรก เกมจะเล่นวนตามเข็มนาฬิกา ให้ผู้เล่นทำตามขั้นตอนดังนี้ 1. หยิบการ์ดขึ้นมือ1ใบจาก2วิธี วิธีแรก จั่วการ์ด2ใบ เลือกเก็บ1ใบ ส่วนอีกใบทิ้งลงกองทิ้งใดก็ได้ วิธีที่ 2 เลือกหยิบการ์ดใบบนสุด1ใบจากกองทิ้งใดก็ได้ 2. จับคู่การ์ด ผู้เล่นจะใช้ความสามารถได้ ถ้ามีการคู่กัน ให้ผู้เล่นเอาการ์ดคู่นั้นวางหงายไว้หน้าตัวเอง แล้วทำความสามารถที่ระบุไว้ โดยตาเดียวกัน ใช้ความสามารถการ์ดได้มากกว่า1อย่าง 3. ผู้เล่นสามารถขอจบรอบได้ ถ้าเก็บคะแนนในรอบนี้ได้มากกว่าหรือเท่ากับ7คะแนน เมื่อผู้เล่นต้องการจะจบรอบ ให้ผู้เล่นคนนั้นเปิดการ์ดในมือ พร้อมกับประกาศว่า หยุด หรือ โอกาสสุดท้าย หยุด ผู้เล่นทุกคนจะต้องเปิดการ์ดในมือและนับคะแนนทั้งหมดจากการ์ดของตนเอง โอกาสสุดท้าย ผู้เล่นที่เหลือจะได้เล่นอีกคนละ1ตาเป็นตาสุดท้าย แล้วจบตาด้วยการเปิดการ์ดบนมือและนับคะแนนทั้งหมดจากการ์ดของตนเอง ถ้าผู้เล่นที่ขอจบรอบมีคะแนนสูงกว่าหรือเท่ากับคนอื่น ให้ถือว่าชนะการเดิมพันแล้วได้คะแนนจากการ์ดตามปกติบวกกับโบนัสสี ผู้เล่นอื่นจะได้คะแนนจากโบนัสสีเท่านั้น แต่ถ้ามีคะแนนน้อยกว่าคนอื่นอย่างน้อย1คน ถือว่าแพ้การเดิมพัน และจะได้คะแนนจากโบนัสสีเท่านั้น ผู้เล่นอื่นจะได้คะแนนจากการ์ดตามปกติ ถ้ากองการ์ดหมดในตอนจบตาของผู้เล่นคนใดคนหนึ่ง รอบนั้นจะจบลงโดยไม่มีการนับคะแนน คะแนนที่จดไว้ในรอบนี้จะรวมกับรอบที่ผ่านมา ถ้ายังไม่มีผู้ที่คะแนนถึงตามที่กำหนดไว้ ให้เริ่มเล่นรอบใหม่ โดยการนำการ์ดทั้งหมดมาสับอีกครั้ง และผู้เล่นทางซ้ายมือของผู้ที่จบรอบจะได้เล่นเป็นคนแรกในรอบนี้ การ์ดคู่ การ์ดปู 1 คะแนนต่อคู่ ผู้เล่นเลือกการ์ดขึ้นมือ1ใบ จากในกองทิ้ง1กอง โดยห้ามจับกองทิ้งและไม่ต้องโชว์การ์ดที่นำขึ้นมือ การ์ดเรือ 1 คะแนนต่อคู่ ผู้เล่นจะได้เล่นอีก1ตาทันที การ์ดปลา 1 คะแนนต่อคู่ ผู้เล่นสามารถหยิบการ์ดใบบนสุดจากกองจั่วได้1ใบ การ์ดนักว่ายน้ำคู่การ์ดฉลาม 1 คะแนนต่อคู่ ผู้เล่นสามารถสุ่มหยิบการ์ด1ใบจากผู้เล่นคนอื่นได้ การ์ดนางเงือก ได้คะแนนจากสีการ์ดที่มีจำนวนมากที่สุดของตัวเอง ใบละ1คะแนน แต่ถ้ามีการ์ดนางเงือกมากกว่า1ใบ ให้ใช้การ์ดนางเงือกใบถัดไป นับคะแนนจากสีที่มากที่สุดรองลงมาตามลำดับ ถ้าผู้เล่นวางการ์ดนางเงือกครบ4ใบ จะชนะเกมทันที การ์ดคอลเลคชัน การ์ดหอย ถ้ามีการ์ดทั้งหมด 1 2 3 4 5 หรือ 6 ใบ จะได้คะแนน 0 2 4 6 8 หรือ 10 ตามลำดับ การ์ดหมึก ถ้ามีการ์ดทั้งหมด 1 2 3 4 หรือ 5 ใบ จะได้คะแนน 0 3 6 9 หรือ 12 ตามลำดับ การ์ดเพนกวิน ถ้ามีการ์ดทั้งหมด 1 2 หรือ 3 ใบ จะได้คะแนน 1 3 หรือ 5 ตามลำดับ การ์ดกะลาสี ถ้ามีการ์ดทั้งหมด 1 หรือ 2 ใบ จะได้คะแนน 0 หรือ 5 ตามลำดับ การ์ดคูณคะแนน ประภาคาร 1 คะแนนต่อ 1 ใบ ฝูงปลา 1 คะแนนต่อ 1 ใบ อาณาจักรเพนกวิน 2 คะแนนต่อ 1 ใบ กัปตัน 3 คะแนนต่อ 1 ใบ ผู้เล่นที่วางการ์ดนางเงือกครบ 4 ใบ จะชนะเกมทันที หรือมีผู้เล่นได้คะแนนเท่ากับหรือมากกว่าคะแนนที่กำหนดไว้ ผู้เล่นที่มีคะแนนสูงที่สุดจะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าเสมอกัน ผู้เล่นที่ได้คะแนนสูงที่สุดในรอบสุดท้าย จะเป็นผู้ชนะไป มาร่วมสนุกไปกับเหล่ากระดาษภาพแห่งท้องทะเลมากมายด้วยกันที่ towertacticgame.com